สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่องทาง YouTube ของเรานะคะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิปถึงคิวชาวราศีกรกฎนะคะเพื่อนๆ ราศีกรกฎนะคะ แม่หมอแบ่งตามศาสตร์ของนิรายนะ คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะ ผลนี้มีตั้งแต่ที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่นะ ว่าจะมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในระยะเวลานี้นะ ก็ขออนุญาตนะคะ องค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่ สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ ฟังเพื่อเป็นแนวทาง ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดู energy ของเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะคะ Seven of Cups นะคะ ใบแรกคุณได้ Seven of Cups ตามด้วย Six of Coins หกเหรียญนะคะเพื่อนๆเนาะ ชาวราศีกรกฎนะ ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ The Star แล้วก็ไพ่ของ Ace of Coins แปดเหรียญ ต้องบอกว่าสิ่งที่คุณจะได้ต้องเกิดจากน้ำพักน้ำแรง หรือจากฝีมือของคุณนะคะเพื่อนๆ Ace of Coins นะ ต้องบอกว่า Energy นะคะ โดยรวมของชาวราศีกรกฎนะคะ ดวงชะตาชีวิตของคุณโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ จากการเสี่ยงโชคหรือจากงานจากความสามารถ ถ้าใครที่มีการวางแผนหรือมีโครงการโครงงานใดที่ ได้วางไว้นะคะ มันจะสำเร็จแล้วก็ส่งผลให้คุณเนี่ยได้ผลกำไรหรือผลตอบแทนที่ดีในเรื่องของการเงิน ดวงชะตาชีวิตของคุณนะคะ มันเหมือนผู้ที่นะผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดมา มากมายนะคะ แล้วพอนะพลังงานของปี หกหก นี้นะคะ คุณเป็นผู้ที่ ได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือจาก พลังงานนะของ ความสว่างไสวของดวงดาวนะของจักรวาลที่เข้ามาโอบอุ้มคุณนะคะ The Star คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การติดต่อสื่อสาร พบปะผู้คนหมู่มากนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับแวดวงบันเทิง งานที่ ต้องเจอกับผู้คนมากมายเนาะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะคะในสถานะในเรื่องของสังคมการงานนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนรู้จักคุณมากมายเนาะเป็นคนที่เขาเรียกว่าซุปตาได้ในระดับหนึ่งนะคะหรือว่าตัวตนของคุณเนี่ยเวลาจะไปไหนแต่ละครั้งนะคะมันมีเสน่ห์ที่ดึงดูดนะมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็ตัวตนของคุณนะแม่หมอต้องบอกว่าสถานการณ์ของคุณเนี่ยจะได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือนะถ้าสำหรับเพื่อนๆที่มีคู่ครองแล้วนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือการ support จากคนที่คุณรักนะคะในเรื่องของเงินนะหรือดวงของคุณเนี่ยถ้าไปขอความช่วยเหลือจากสถาบันการเงินหรือ ขอ ในเรื่องของ การ support เนี่ยมันจะผ่านกฎเกณฑ์นะคะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยอยู่ในช่วงของขาขึ้นมีเสน่ห์นะคะคุณอาจจะได้รับของฝันของฝากจากคนที่คุณรู้จักนะคะหรือจากคนที่คุณรักก็เป็นไปได้นะคะเนาะชาวราศีกรกฎนะขอดู energy ต่อไปนะคะชาวราศีกรกฎนะสถานการณ์ตัวตนของคุณจะเป็นเช่นไรขอ energy ต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะ คุณได้ไพ่ The Chariot นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางเจอการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงสถานที่เปลี่ยนแปลง ที่ทำงานนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลเนาะถึงขั้นต่างประเทศได้นะคะถ้าใครที่อยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศมีโอกาสที่คุณจะ ได้ผ่านกฎเกณฑ์และได้ไปนะคะเพื่อนๆเนาะ The World อยู่ในช่วงที่นะคุณเป็นคนที่ถ้ามันผ่านเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีคุณสามารถที่จะยืนหยัดและกลับมาในจุดศูนย์กลางที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นได้เนาะ ความอุดมสมบูรณ์นะความมั่งมีกำลังจะเกิดขึ้นแก่คุณนะคะชาวราศีกรกฎนะ และก็ไพ่ Four of Wands สี่ไม้เท้าก็มานะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย เอ่อ Knight of Cups นะคะอัศวินถือถ้วย และใบนี้ Two of Coins นะคะสถานการณ์นี้ต้องบอกว่า Energy ชาวราศีกรกฎนะคะดวงชะตาชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงมั่งคั่งในเรื่องของการงานการเงิน ถ้าคุณเคยไปอยู่ที่ใดมานะแล้วคุณเนี่ยได้เดินทางจากมาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้กลับไปณจุดนั้นอีกหรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักถ้ามีประเด็นมีปัญหาคุณมีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมาคืนดีนะคะแล้วการกลับมาครั้งนี้มันจะไปในทิศทางที่ดีความมั่นคงสีไม้เท้าความเป็นครอบครัวนะ เขาบอกว่าคุณมีเสน่ห์ที่ดึงดูดให้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะด้วยความที่ณตอนนี้ถ้าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณดูไม่มีอะไรที่มันดึงดูดเขาดูนิ่งๆดูเฉยๆแต่ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไปนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงนะคะคุณกลับ เป็นที่ต้องการของเขานะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ สถานการณ์บทสรุปชาวราศีกรกฎนะคะดวงชะตาชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไร Knight of Coin อัศวินผู้ถือเหรียญ แล้วก็ Seven of Swords Queen of Wands ราชินีผู้ถือไม้เท้าตามด้วย Page of Coin เด็กหนุ่มผู้ถือเหรียญ แล้วก็ไพ่ของ The Hangman นะคะต้องบอกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎถ้ามีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะมันเหมือนคนที่ถูกแขวนเอาไว้หยุดนิ่งแต่เมื่อเวลา ที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณรอคอยไว้นะคะสิ่งที่มันถูกปิดบังซ่อนเร้นหรือสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับเราทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นนะคะแล้วก็จะดีขึ้นแบบไม่คาดคิดคาดฝันด้วยนะคะชาวราศีกรกฎในเรื่องของการงานการเงินความรักดวงชะตาชีวิตของคุณสภาวะนะคะการเงินที่มันหยุดนิ่งก็จะ มีทิศทางที่ดีขึ้นและในเรื่องของความรักคนที่ห่างหายกันไปมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาสานสัมพันธ์แบบความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะนะในเรื่องของการเงินถ้าใครชาวราศีกรกฎที่การเงินมันเพียงแค่พอกินพอใช้หมุนเวียนไปวันๆนะคะบางทีก็ เหมือนคนที่มันเอ่อต้องการความช่วยเหลือการ support ในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นแก่ชาวราศีกรกฎนะคะแม่หมอขอเปิดพลังงานเพิ่มเติมนะว่าความรักของชาวราศีกรกฎไพ่จาก Romantic Angel ต้องการแนะนำเช่นไรนะคะ คุณได้ไพ่ของคำว่า first นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ calling in your soulmate นะต้องบอกว่าคุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะคู่ทางจิตวิญญาณนะคะเรียกร้องซึ่งกันและกัน Love yourself first นะคะและสถานการณ์ที่จะเกิดความรักได้นั้นเขาบอกว่าให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะนะคุณรักตัวเองให้เป็นนะคะแล้ว ความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ ขอพลังงานเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆเนาะขอพลังงานเพิ่มเติมจากไพ่ Whisper of Love ในเรื่องของความรักนะคะขออภัยนะคะถ้ามีเสียงเด็กๆรบกวนนะแม่หมออยู่กับเด็กๆนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยไพ่ของ พลังงานหมายเลขที่สามสิบห้านะเขาบอกว่าความรักของคุณเนี่ยที่จะเจอเจอชาวราศีกรกฎคนคนนี้นะคะถ้าเป็นความรักครั้งใหม่เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานะแล้วเจอปุ๊บเนี่ยมันเหมือนคนที่ถูกใจเนาะอยากทนุถนอมอยากดูแลกันนะคะแต่ถ้าเป็นความรักเก่าๆนะถ้าห่างหายกันไปเนี่ยเขาจะมาเฟิดคุณเขาจะมาอ่อยคุณนะคะเนาะแล้วก็ มามองเห็นคุณค่าของคุณนะในวันที่เกิดเหตุการณ์ที่ต้องเลิกลากันไปหรือห่างหายกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะแต่เขาก็อาจจะทำทุกวิธีทางเพื่อให้ได้กลับมาเป็นคนที่รักคุณและ นะให้คุณเนี่ยให้อภัยเขาถ้ามีประเด็นกันนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบนี้นะคะใบนี้บ่งบอกว่านะเพื่อนๆที่เดินจากสิ่งที่เรารักเหมือนคนที่ จากไปไกลนะจากที่ตรงนี้ไปไกลนะผลสุดท้ายคุณจะได้กลับมาที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นที่ที่คุณคุ้นเคยเป็นที่ที่คุณรักนะคะ back to uh, what you love นะคะเนาะเขาบอกว่าคุณจะได้กลับมาสถานที่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งที่ที่คุณจากไปนะคะเพื่อนๆเนาะและใบนี้นะคะหมายเลขที่สามสิบสี่ ต้องบอกว่าความรักครั้งนี้นะคะ เป็นความรักที่ จริงๆแล้วมันเหมือนความรักที่อยู่ในกำมือของเราแต่ว่าเพียงเพียงว่าสถานการณ์ความรักเนี่ยมันอาจจะต้อง รักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะเมื่อเรารักตัวเองเป็นนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะได้ในสิ่งดีๆได้คนที่เราอธิษฐานจิตร้องขอนะมันจะมีคนคนนี้เข้ามาในความรักของเราแน่นอนนะคะถ้าในเรื่องของความรักชาวราศีกรกฎยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักในเรื่องของการงานการเงินขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะผ่านมันไปด้วยดีนะวันนี้แม่หมอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าและราศีต่อๆไปวันนี้บ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ